สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนทั้งหุ้นไทยแล้วก็ กองทุนรวมนะครับ โดยจะไปเร็วๆในส่วนของหุ้นไทยและกองทุนรวมนะฮะ แต่จะไปโฟกัส เนื้อหาส่วนใหญ่ที่การขาดทุนกองทุนรวมที่เป็นทองคำนะฮะเมื่อวานนี้ แล้วพอขายไปเสร็จมันก็เด้งใส่หน้าเลยฮะ เด้งขึ้นมานะครับ โอเคไปที่สตรีมมิ่งนะครับ ขอไป ที่หน้า summary หน่อยนะฮะ กราฟก็ส่วนใหญ่จะเป็นแดนลบนะครับ ลบมากสุดคือลบ สิบเอ็ดจุดสามแปด นะฮะ ส่วนตอนปิดก็ rebound ขึ้นมาเหลือลบ ห้าจุดศูนย์สาม นะฮะ ใครเป็นผู้นำการลบ ก็คงจะรู้ดีนะฮะ อย่าให้กล่าวถึงชื่อหุ้นเลยนะครับ ผู้นำการบวกก็รู้ดีนะฮะ กลต.ก็แจ้งเตือนการเข้าซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปที่ portfolio นะฮะ ก็มี transaction แค่อันเดียวคือ ซื้อ เอส ซี บี ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า นะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า จริงๆก็ไม่ได้แผนตั้งใจซื้อหรอกนะครับ แต่เพราะว่า ผมเห็นแล้วมันแปลกๆ มันแข็งอะยอมรับว่ายอมรับว่าเป็นหุ้นที่แข็งมาก แต่ก็แข็งเกินนะฮะ มันสามารถไป หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า นี่ ในช่วงที่หุ้นเขาลงนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมก็ซื้อมาสัก ห้าร้อยพอติดพอร์ตขำๆนะฮะ ถ้าผมไม่มั่นใจอะไรผมก็ไม่ถึงพันนะฮะ ก็บวกค่าธรรมเนียมไปครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ดูสิครับ ปิดสุดท้ายมันก็ปิด หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ปิดบวกมาหนึ่งช่องนะครับ ก็กำไรขำๆนะฮะ อย่างที่บอกพอเอ่อพอรับได้ของมาเสร็จผมก็ไปตั้งขายนะครับ ไปตั้งขายก็ในที่นี้ก็คือเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า นะครับ ห้าร้อย หุ้นนะฮะ ก็ถ้าดูใน Google Sheet ก็คืออันนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Tisco Tisco นี่ถือว่า หนักหนาเหมือนกันนะฮะ Tisco มัน sideway down นะครับ มันกลายเป็นว่าไม่แข็งเลยนะฮะ แล้วดูมันไปทำ low ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ผมเคยมีที่เพื่อนๆเห็นนะ เก้าสิบหก เนี่ยผม open หนึ่งมัน เก้าสิบหกจุดสองห้า ไม่รู้นะ ผมเอา เก้าสิบหก ที่เคยตั้งไว้ แปดพัน กว่าหุ้นก็คือหายไปหมด เพราะว่าดูท่าทางมัน มันไม่ใช่แล้วนะฮะ ก็สุดท้ายก็คือคิดถูกนะฮะ ผมไม่ได้ตรงนี้ แล้วแต่ผมก็ตอนแรกก็จะตั้ง เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า สักนิดหนึ่งนะ สุดท้ายก็คือก็ยกเลิกนะครับ นะครับ ไม่มีเลยยกเลิกนะฮะ ผมดูแล้ว มัน ดูท่ามันจะลงไปมากกว่านี้อย่าไปรับดีกว่านะฮะ มีแค่ไหนแค่นั้นในที่นี้ก็คือมี สามพัน ที่ต้นทุน เก้าสิบหกจุดแปด นะฮะ ผมก็ตั้งขาย เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า กับ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ไม่รับเพิ่มนะครับ แต่ก็ดีก็ดีตรงที่มาปิดบวกขึ้นมานะครับ ไม่ได้ปิดต่ำของวันนะฮะ อันนี้ ก็หุ้นไทยน่าจะมีแค่นี้มั้งนะฮะ เอส ซี บี ก็ขำๆก็ยังได้กำไรเลยนะฮะ ส่วน Tisco ก็ติดลบไป แต่จริงๆมันติดลบ สองพันสี่ร้อย นะ ถ้าเอาตามต้นทุนของผมนะฮะ โอเคครับ ต่อไปที่กองทุนรวมนะฮะ เดี๋ยวไปดูกองทุนรวม ซึ่งที่มือถือคลิกที่แอป Dime นะครับ ผมต้องไปปิดไอตัวแอปก่อนแล้วก็ค่อยกดเปิดใหม่ คือไม่ได้อยากให้มัน perfect ฮะ แต่อยากให้มันดีกว่าเดิม เพราะว่าเรื่องปัญหาเก่าๆเขาเขาไม่แก้ไขสักทีนะฮะ อ่า โอเค เข้ามาที่หน้าสินทรัพย์นะฮะ เพื่อนๆจะเห็น หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะฮะ ก็วิ่งกันไปนะครับ ซึ่งไปต่ำที่ หนึ่งศูนย์หกสาม หรือ หกสี่ นะฮะ ตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งในที่นี้คือพระเอกของเราอันนี้ฮะ หุ้นสหรัฐนะครับ ตอนนี้มันลงนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวเดสก์ท็อปนะครับ ตัวเดสก์ท็อปที่ MSFT นะฮะ สี่สองสี่ นี่ฮะ สี่สองสี่ มันลงไปต่ำเมื่อเมื่อกี้นี้ สี่สองสาม สี่สองสี่ นะฮะ เปิดตลาดช่วงไหนวะสามทุ่มตีสามนี่ฮะ เปิดตลาดช่วงนี้นะฮะ ลงมา ศูนย์จุดหกแปด ผมเฉยๆนะ ผมเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ยังไม่ทำอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกไป ผมต้องการ สี่สามห้า นะครับ หมายถึงต้องการไว้ก่อน แต่ถ้ามีแนวโน้มที่จะไป ผมอาจจะทิมขายออกบางส่วนนะ แล้วก็ไปหวังตรงนี้ เพราะว่ามันเพิ่งประกาศงบออกมา มันจะไม่มีตัวแปรอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ อีก สาม เดือน นอกจากตัวแปรในเรื่องเกี่ยวกับการค้าหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ทำมาหุ้นอเมริกาไง มันต้องขึ้นได้สักหนึ่งเดือนนะครับ ก็ตรงตามนี้นะฮะ โอเค เอ็น เอ วี ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ รวมก็ขาดทุนไป เก้าร้อยบาท เก้าร้อยกว่าบาท เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมขายไอ้กองทุนทองคำอันนี้ไปหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดต่อ วันนี้ผมซื้อกองทุนไชน่าเพิ่มเติมมานะฮะ เอ่อ ไอ้นี่หนึ่งแสนเลย ผมใส่ไม่ยั้งเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ หมื่นห้าพัน อันเดิม หมื่นห้าพัน อันใหม่ หนึ่งแสน นะฮะ ทำให้กองทุนไชน่าตอนนี้แสนสี่นะฮะ ผมดูว่าไปขาดทุนทอง กองทุนทองแล้ว ถ้าไม่เข้าอันอื่นที่มีแนวโน้มจะขึ้นเราจะเสียโอกาสนะครับ แล้วก็ไปเข้ากองทุนอเมริกาที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ นะฮะ อย่างละแสนก็เป็น สองแสนนะฮะ คือแบบใส่ ไม่ยั้งเลยเหลือเงินสดแค่หลักหมื่นเองนะฮะ โอเค คราวนี้ มาว่ากันที่ กองทุนทองนะฮะ มันคืออย่างนี้ฮะ เรามาเริ่มต้นย้อนเวลากลับไปนะฮะ ใส่หน่วยลงทุนณวันที่หกนะฮะ หมายถึงว่าวันที่หกแม้ว่าทองมันจะลงมาก็จริงนะฮะ เรื่องไอ้ตอนนั้นคือวันประกาศผลประธานาธิบดีนะฮะ แต่ เอ็น เอ วี มันตัด สิบห้าจุดสามศูนย์ ซึ่งยังไม่สะท้อนการลดลงของ Gold Spot นะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันยังจะไม่มีผลอะไรนะฮะ อันนี้เงินต้นก็ใส่ไปเท่ากับอันเดิม พูดง่ายๆวันที่ห้ากับวันที่หกเนี่ย ห้าตอนหลังบ่ายสามครึ่งเนี่ย หรือตอนค่ำจนถึง ตอนเย็นเลยเนี่ย มันไม่มีผลอะไรนะครับ เป็นไปดังนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ summation นะครับ ผลรวมของ เงินที่เหลือนะฮะ ของกองทุนทอง สี่ กองทุนนะครับ ให้ดู เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ซึ่งความเป็นจริงจากต้นทุนมันเท่าไหร่ สี่ศูนย์สาม โอเค ผมขาดทุนมานิดนึงนะฮะ ผมขาดทุนมาจากสูงสุด จุดสูงสุดนิดนึงนะฮะ ถือว่าโอเค ผมยอมรับยอมรับได้นะฮะ วันวันที่หก ยังยิ้มยิ้มอยู่นะฮะ November หก สิบห้า สามศูนย์ พอหลังจากนั้นเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ย พอ ผลมันมีแนวโน้มว่าทรัมป์จะได้เนี่ย หุ้นก็ขึ้น ฟิวเจอร์หุ้นขึ้น บิตคอยน์ขึ้น ดี เอ็กซ์ วาย Dollar Index ก็ขึ้น บาทก็อ่อน แต่กลายเป็นว่าทองคำสินทรัพย์เดียวลงนะครับ ดูลงแบบแย่เลย ตอนแรกลงคิดว่ารับตรงนี้อยู่นะฮะ ลงมาแบบ อืม นี่นี่เสร็จ ปึ๊บ นะฮะ มาอยู่ตรงนี้ที่ตอนตอนเช้า แปดโมงก็วันรุ่งขึ้นก็ยังลง ก็แน่นอนว่าผมก็ ก็ตัดสินใจขายนะฮะ ตัดสินใจขาย ก็คือจุดนี้นะฮะ ประมาณจุดนี้นะครับ ของวันพฤหัสก็คือวันรุ่งขึ้นนะฮะ จุดนี้นะครับ ก็เนี่ย จากเนี้ยมาจุดนี้ก็ขาดทุนไปตีซะประมาณ สองจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไปดูกันว่าจาก สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะ จาก สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันที่เจ็ดนะฮะ วันที่เจ็ด ปึ๊บ จะเป็นยังไง จาก สี่ศูนย์หนึ่ง เหลือ สี่ศูนย์หนึ่ง ผมใส่ตัวเลข สาม ตัวแรกนะ เหลือ สามเก้าสาม สามเก้าสาม นะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เหลือ สามเก้าสาม ให้เป็นสีส้มแล้วกัน อ่า นะครับ หายไปเท่าไหร่ฮะ ดูคร่าวๆหายไป แปดพัน นะฮะ หายไป แปดพัน คือขาดทุนไป แปดพัน นะครับ เรียบร้อยของจริงนะฮะ แต่ อย่างที่บอกก็คือกลับไปดูกราฟนะครับ ขายไปเสร็จ นี่ฮะ มันเด้งใส่หน้าเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบหก นาฬิกา หรือพูดง่ายๆก็คือ สิบเจ็ด นั่นแหละ มันเด้งใส่หน้าเลยครับ นี่ฮะ ปึ๊บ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  เด้งขึ้นแบบ โอ้ย สีเขียวมาเต็มเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ โอ้โห มันจะขายอะไรกันนักกันหนาเนี่ย สีแดงเนี่ย แล้วก็ทำให้เกิด panic sell มันเด้งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาจน จนเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็คือไม่รู้แล้วแหละนะครับ ขึ้นไปเที่ยงคืนของวันศุกร์ยังไม่มีผลอะไร มันก็ยังขึ้นไปอีกจนไปสูงสุด สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ตรงเนี้ยตอน เจ็ดโมงกับ ตอนสัก เกือบปิดของวันพฤหัสต่อวันศุกร์นะฮะ ไฮ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นพอ แปดโมงเช้าหรืออะไรมันก็ลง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 มา แล้วผมก็ไปเอา สิบห้าสามศูนย์ ยึดหลักนะฮะ นะครับ ที่มันออก เอ็น เอ วี เดาว่าเป็นอย่างนั้น ซึ่งมันก็ใกล้เคียงนะ จากราคานี้ไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆว่าณจุดเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู ไพ่เอาคร่าวๆเนาะ จนมาถึงจุดนี้เท่าไหร่นะครับ สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จากจุดเดิมอะ rebound ไปได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆถ้าลบกันแบบเฉยๆเนี่ย ผมจะขาดทุนแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะ สองจุดหก นะฮะ ความหมายคืออย่างนั้นนะฮะ ก็มาดู ไอ้เจ้า เอ็น เอ วี ของวันนี้นะฮะ ที่ออกมาตอน สองทุ่มนะครับ ของ สี่ กองทุนนะฮะ ฟึบ นี่ฮะ สามเก้าแปด สามเก้าแปด <laughs> เอ่อ วันที่หก พูดง่ายๆวันที่ห้าต่อวันที่หกยังนิ่งๆนะครับ มูลค่ากองทุนผม จากรวมจริงๆเนี่ยมัน สี่ศูนย์สาม นะ แต่หายไปสักพันกว่าเราไม่ว่าอะไร ยึดอันนี้เป็นฐานละกัน สี่แสนหนึ่งพัน นะฮะ ไป Stop Loss เหลือ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน พูดง่ายหายไป แปดพัน แต่ถ้ายังอดทนได้ไปขายวันนี้นะฮะ ขายวันนี้ก็จะ rebound ตีตื้นขึ้นมา เหลือ สามร้อยเก้าสิบแปด ก็เทียบจากนี้ก็คือ สามพัน นะฮะ ได้คืนมาตั้ง ห้าพัน นะฮะ จากโดยรวม แปดพัน ได้มา ห้าพัน หายไป สามพัน แต่ถามว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย นี่ฮะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจุดเนี้ยที่มันลงมาเสร็จเนี่ยเราเราตัดสินใจขายจุดเนี้ย แล้ววันต่อมามันจะลงต่อไปอีกหรือเปล่านะฮะ นั่นก็คือวินัยสำคัญมากนะฮะ ตรงนี้ยังไงยังไงก็คือต้องต้อง stop loss นะครับ ต้อง stop loss นะครับ คือเราไม่มีทางรู้หรอกไอ้นี่มันมันมันรู้เพราะว่ามันผ่านมา แล้วไงเราเราเรา look back มองย้อนกลับไปได้ แต่ถ้าณณตอนนั้นเนี่ย มันลงมา สามเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะแล้วไป rebound สองจุดเจ็ด สองจุดหก เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงหรือขึ้น แต่เพื่อความ safe เราก็ขายไปนะครับ ก็คือ stop loss ในกรณีที่ว่ามันลงไปอีก แต่ถ้ามันขึ้นมาเด้งใส่หน้าเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้นะฮะ โอเคก็เอาให้ดูตรงนี้ฮะ